ชีวิตคนเมืองต้องการความคล่องตัว แต่ต้องไม่ทิ้งสไตล์ครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่ขับง่าย จอดง่าย ประหยัดน้ำมัน แต่ขับไปไหนก็ดูดีมีระดับ Mercedes-Benz A สองร้อย Sedan AMG Dynamic ปี สองพันยี่สิบ คันนี้คือคำตอบครับ ทำไมคันนี้ถึงเหมาะกับชีวิตในเมือง เครื่องยนต์จิ๋วแต่แจ๋ว เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบ อย่าดูถูก ซี ซี นะครับ เพราะมันรีดแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตัว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทำได้ดีมาก แซงทันใจ แต่ข้อดีคือประหยัดน้ำมัน และค่าภาษีถูก ช่วย save เงินในกระเป๋าคุณได้เยอะ ขนาดตัวถังเป็นซีดาน สี่ ประตูที่ขนาดกำลังดี ไม่เทอะทะ ซอกแซกในซอยแคบๆ หรือจอดในห้างที่แน่น ๆ ได้สบาย มีกล้องหลังและเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยให้มั่นใจ ออปชั่นอำนวยความสะดวกครบ Push Start Smart Keyless เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat ระบบแอร์อัตโนมัติ เย็นฉ่ำสู้แดดเมืองไทย ไมล์หกหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตร วิ่งเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโล ถือว่าใช้งานน้อยมากครับ เข้าศูนย์ตลอดดูแลดี ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่ม สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน หมื่นหกพัน กว่าบาท ในงบนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ ได้ตัวถังซีดาน ดูภูมิฐาน ขับไปทำงานก็ดูโปร ขับไปเที่ยวก็ดูชิค คุ้มค่าที่สุดในตระกูลเบนซ์ยุคใหม่แล้วครับ แวะมาดูรถจริงได้ ทักไลน์มานัดเวลาได้เลยครับ รถสวย ไมล์น้อย ราคาดีแบบนี้ พลาดแล้วจะเสียดายครับ